ก็อยู่กับช่อง นาย เอิร์ธ ที วี นะครับ ก็จะมาเล่นเกมเอ่อทุกคนดูจากรูปร่างของหน้ารถแล้ว คุณน่าจะรู้นะ มันคือปิดไอ้นั้นที่มันเป็นแบนๆอ่ะทุกคนที่เอาไว้ปิดปากกาไอ้ไอ้นั่นอ่ะทุกคนตอนวัยเรียนผมใช้นะ ตอนที่ผมอยู่มหนึ่งมสองผมใช้นะเวลาแก้รอแก้อะไรอ่ะเอามาเขียนแล้วก็มาปิดไอ้นั่นเราเขียนผิดใช่ไหมทุกคนเออประมาณนั้นแหละทุกคนแต่มันทำเกมดูมันจะไหวไหม โอเค เดี๋ยวมันจะมีกระดาษไอ้เนี่ยเห็นไหม ไอ้เหี้ยกระดาษหนังสือพวกในเกมอ่ะมันมีอ่ะโอ้เอาแข่งกันสามคันเองเหรอวะ อืมกูไปแล้วจ้า อืมง่ายๆนี่เอง มีการปรับมุมมองอยู่ด้านขวาอุ้ย อืมมันไปแล้วเว้ย เฮ้ยมันไปแล้วว่ะเฮ้ย อืมซิ่งกันแล้วอืมที่สองที่สองที่สอง โอ้แม่งแซงกูหมดแล้วไอ้เหี้ยคนต้องให้กำลังใจผมนะกดซับให้ผมที ก่อนที่ผมจะจะแพ้อ่ะโอ้โหทุกคน แพ้ว่ะนี่ที่สามอ่ะโอ้ มันซื้อใหม่อ่ะครับสุดทุกคนกูได้เล่นใหม่แน่เนี่ยตอนเนี้ยกูเอาให้จริงอ่ะตอนเนี้ยซ่อมรถดีกว่าตังค์มีแค่นั้น มีอยู่สอง โอ้เหรอ แล้วกูจะไปซื้ออะไรได้ไปเอาสแต็กดีไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้มีให้ปรับสีด้วยใช้ตังค์จ้าตังค์กูมีแค่นั้นแหกตาดูด้วย มีแค่สองบาทแค่นั้นแหละ โอ้โหโหเล่นใหม่จะต้นกูพอแค่นี้จบเกมกูไปเล่นเกมอื่นดีกว่า <laughs> คลิปโอ้โหมีลู เฮีย เพื่อนท่อรอเลยกูไปนะเพื่อนโชคดี โอ้โหเหมือนโอ้โหเหมือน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 กูกูเหมือนกูโดนเหมือนกูโดน กูโดนกูโดนกูโดน โอ้โหไม่ไหวว่ะทุกคนแม่งไม่เอาละไอ้เหี้ยแม่งเอาละไอ้สัส โอ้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  โอ้โอ้โอ้ไปดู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  ดูกูจะไหวไหมโอ้ยได้ได้ โอ้ยนั่นนั่นดูดูดูโอ้ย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 โอ้โห ได้ที่สามแล้ว คนมันไม่ใช่แล้วป่ะ มันต้องเอา skill ด้วยอ่ะทุกคนนะ อ่าผมจะเล่าเอ่อถ้าคุณคนเห็นมีใครมาเม้นผู้หญิงคนหนึ่งที่จะมาเม้นช่องนี้ก็ เอ่อใต้เม้นก็นายพวกนายที่มาอยู่ช่องนี้ช่วยไปกด sub ให้เขาหน่อยนะแบบ คือเขาแบบจะมีกำลังใจอะไรเงี้ยทุกคนร้อยกว่าๆนะร้อยสามสี่นะหกนะครับโอเคนะถ้ามีใครมาเม้นนะผู้หญิงก็มาเม้นช่องผมนะช่วยไปกดด้วยนะ โอเคเป้า เอ่อว่าไม่มีให้เล่นนะไงดูว่ามีแค่นี้อ่ะทุกคน ดูดูการแข่งนี่ ไปแข่งกับใครได้วะ ก็แข่งกับใครไม่ได้หรอกทุกคนเนาะมันมีแค่ด่านนี่ด่านเดียวอ่ะ เออก็ได้ตานึงแล้วกัน เพราะว่าได้ได้นั่นเลยไงแบบได้ตัดต่อด้วยไงแบบได้ตัดต่อคลิปไปหน่อยนึงอะไรเงี้ย เออโอ้โหทางเหี้ยมาก แล้วเวลาไปนี่คือมันมันไปเร็วอ่ะกูไม่มีเครื่องแรงๆกันด้วยมันไปเร็วให้ตายเลย โอเคเราไม่เราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่งกับเลนกลางอู้กูไปแล้วจ้าไอ้โง่ อืม อืมโอ้ยสิบสองโอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมขอที่สองตอนนี้ขอที่สองขอที่ตอนนี้ขอที่สองมึงยาตอนนี้ขอขอกูขอ ขอที่สองไอ้เชี่ยเอ้ยกูก็ไม่ได้เนาะที่สองให้ตายเลย จบแล้วแพ้ตามเคยที่สาม อ้าว เบื่อชีวิต โอ้เบื่อเนาะ ไอ้มาต่อมาต่อครับทุกคนน่าจะเป็นหลายเกมแล้วที่ผมเล่นอ่ะพี่แพ้ไอ้กี้น่ะ มันได้แค่ที่สามจริงดิมันไม่มีได้แบบวิธีอื่นได้ไงมันต้อง up skill ด้วยไม่อยาก up ไง ตังค์ก็ไม่มีให้ up ด้วย โอ้ยต้องผ่านมาต้องผ่าน กูไปแล้วจ้ากูปื้นหนีแล้วจ้าไอ้โง่มึงช้าเองนะ เอ้ยเหมือนมาว่ะเฮ้ยเหมือนมาว่ะ กูเอา skill มากูไปแล้วโอ้ที่สองมาเออมาดิ โอ้โหมึงไปไวยังวะ เออแซงแล้วโอ้โหโห มึงไปไวยังวะ กูไม่มี skill เล่นนี่มา โอ้โหจบแล้ว มีตังค์อยู่แค่นั้นเหรอทุกคนเจ็ดบาทไปทำอะไรได้วะ โอ้โหมีตังค์อยู่แค่นั้นไม่ตายผมยอมตายดีกว่าเนี่ย เก็บตังค์แต่ตรงนี้โอ้โหแม่งยากหายากเลยเนี่ยมันต้องคอยเวลาด้วยไง ถ้าบึ้นผิดก็จบอะแบบบึ้นมันไม่ถูกเวลาไงแบบบึ้นยังไงอะทุกคน โอเคได้ตังค์มาสองเหรียญจบเกมเราไม่เอาก่อนไม่เอาก่อน โอ้ย โอ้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 ชนชนโอ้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 กูกูชนใหญ่อะโอ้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  เนี่ยมันเล่นยากตรงนี้แหละเวลาชนก็มันต้องเล่นใหม่หมดอะทุกคน เอ๊ะเอ๊ะเหมือนเหมือนรอบนี้กูได้ว่ะเฮ้ยเหมือนกูรอบนี้กูได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะที่สามว่ะที่หนึ่งว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนกูได้เหมือนกูได้ที่หนึ่งอยู่กูได้ที่หนึ่งอยู่มา โอเคที่สองก็ยังดี ยังดีได้ปลอบใจกูหน่อยเฮียได้กอบกูแค่นี้นะครับทุกคนอยากมีเกมอะไรก็เม้นใต้เม้นได้เลยนะครับกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย